ถ้าใครอยากเป็นคิวแรกของประเทศไทย ขับคนแรกในซอยในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจองเข้ามาได้เลยแล้วก็เอารับจอง
เขาเรียกว่าถ้าอยากเท่ก่อนนะฮะต้องจองก่อนนะ
ใช่
อยากเท่ก่อนอยากขับก่อนจองก่อนเลยครับเงื่อนไขตามประกาศราคาตามประกาศจองได้เลยครับตอนนี้ประกาศอีกทีย้ำตอนนี้เรารับจองรีโวตัวใหม่แล้วสวัสดี
ตอนนี้เรารับจองรีโว่ตัวใหม่แล้ว
ครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะโอโตโยต้าพาเพลินแล้ว
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดเหมือนเดิมนะคุณเหลียง
ครับ
แล้วก็ร้อนมากๆด้วย
ร้อนสิ
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยคือคลิปที่แล้วมาเรารีวิวไอ้ที่เราจะหยุดรับจองรีโว่ rocco เอ้ยรีโว่และ rocco ตัว
โฉมปัจจุบันโฉมเก่าแล้วกันอ่ะ
สมกับ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวใหม่มันจะมาเดือนหน้าอยู่แล้วรีโว่ครับนะฮะ
เดี๋ยว วันนี้เราก็เลยจะมา แจ้งรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้วมีอะไรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วยใช่ไหมคุณเหลียง
ใช่คือจุดประสงค์วันนี้เราจะมาแจ้งว่าตอนนี้ รีโวตัวเก่าหยุดรับจองก่อนนะครับอย่าเพิ่งจองพอแล้ว <laughs> ตอนนี้หารถให้ลูกค้าไม่ทันจริงๆนะครับตอนนี้ขออนุญาตเปิดรับจองรีโวตัวใหม่เลยเพราะว่าเดี๋ยวรีโวตัวใหม่เดือนหน้าก็มาแล้วอ่ะ
ใช่
นะครับ
เราก็เลยจะมาแจ้งให้ทราบ
ครับ
คร่าวๆก่อนว่าเอ๊ะมันมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากหน้าเดิมของเขา
ครับ ถูกต้องครับผม
มาบอกภายนอกก่อนไหม
ครับ
ภายนอกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปก่อนไหมเพราะว่ามันเราอยู่ที่รถแล้วอะ
โอเคก็เอาเป็นแบ่งเป็นตัวสูงและตัวเตี้ยแล้วกันเอาตัวเตี้ยก่อน
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
มีกระจังหน้าที่เปลี่ยนไปของเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวใหม่กระจังหน้ามันเปลี่ยนไปแน่นอนแต่ถามว่าหน้าตาเป็นยังไงเราก็ยังไม่ทราบ
ตัวใหม่ เพราะตอนนี้โตโยต้ามอเตอร์เนี่ยยังไม่อนุญาตให้เอาภาพออกสื่อโซเชียลนั่นเองนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วนอกจากอันนี้คุณเหลียงนอกจากกระจังหน้าแล้วมีอะไรเข้ามาล้อปะล้อลายล้อแม็กไหมหรือว่า
ครับ ลายล้อแม็กเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนไหมอาจจะเป็นลายเดิมก็ได้แต่ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเตี้ย
อ๋อ ตัวเตี้ย
จะมีตกแต่งซุ้มล้อ4ล้อเลย
นี่ก็คือตรงนี้นะ
ใช่แต่อาจจะไม่ใช่คิ้วตัวนี้นะ
ใช่
ไม่รู้คิ้วตัวไหน
แต่ที่แน่ๆที่เรารู้มาก็คือจะมีกระจังหน้ากับซุ้มล้อตรงคิ้วตรงนี้
ในรุ่นตัวเตี้ย
ในรุ่นตัวเตี้ย
ถูกต้องครับ
ทั้งเป็นทั้งแคปและสี่ประตูใช่ไหมคุณเหลียง
เบื้องต้นเขาแจ้งมาแบบนั้นนะฮะทั้งแคปทั้ง4ประตูนะ
แล้วตัวตอนเดียวอ่ะพูดถึงตอนเดียวรถในเชิงพาณิชย์
ตอนเดียว เชิงพาณิชย์
ก็เดี๋ยวนะ
ครับ
มันก็ยังเหมือนกันไหม
ตอนเดียวเชิงพาณิชย์เนี่ยแจ้งตามตรงเลยครับไม่มีข้อมูลส่งมาให้
แล้วพอมาตัวยกสูงหรือตัวยกสูง
ตัวยกสูงนะครับ ยกสูงเนี่ย เบื้องต้นเขาแจ้งมากระจังหน้าเปลี่ยนแน่นอนเหมือนตัวเตี้ย
สอง
นะครับ
สอง
อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นการเดาของผมเองคือกันชนแน่ กันชนหน้าน่าจะเปลี่ยนเพราะว่า ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าใน YouTube เนี่ยเขามีการเอารูปตัวอย่างมาลงชิ้นกันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแต่ถามผมมีข้อมูลจาก Toyota Motor หรือยังยังไม่มีนะ
ยังไม่มีใช่
ครับแต่ข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาเพียบก็คือกันชนหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับ
ก็จะมีกระจังหน้าที่เปลี่ยนแน่ๆ
เปลี่ยนแน่ๆ
แต่กันชนหน้าเราเดาเอาคิด
เดาจากข่าวลือ
ว่าน่าจะเปลี่ยน
นะครับ น่าจะเปลี่ยนครับกันชนหน้านะครับ
คือข่าวเรือนะมันมีคือข้อมูลโตโยต้าที่เรารู้มาว่าจะมีกันชนหน้ากันไอ้กระจังหน้ากันชนหน้าแล้วก็ไฟท้ายที่เปลี่ยน
ครับ คือข่าวจากโตโยต้ามอเตอร์เนี่ยแจ้งมาแค่กระจังหน้า
อ๋อ
ส่วนกันชนหน้ากับไฟท้ายแล้วก็ลายล้อแม็กเนี่ย
คือข่าวลือ
เป็นข่าวลือจากโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งอาจจะเป็นข่าวจริงก็ได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยโซเชียลเนี่ยถ้าไม่รู้จริงคงไม่มาเอามาลง
นะครับ ครับ ถูกต้องเพราะว่าเขามีรูปจากประเทศอื่นไงที่เขาเริ่มเปิดตัวกันแล้ว
ส่วนเราพูดถึงภายนอกไปแล้วที่เรารู้มาคร่าวๆนะคุณเลยแต่ไอ้ที่เรารู้จริงเนี่ยคือรุ่นที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ ปรับเปลี่ยนชื่อของเกรดรุ่น
ใช่แล้วก็เพิ่มเติมอะไรหายไปอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่
นะครับ ครับ AEG จะไม่มีอีกต่อไปเปลี่ยนเป็น
NT คือเปรียบเทียบกับตัว J
ตัว J คือตัวเริ่มต้น
ใช่
นะครับ
ส่วน Mid คือตัว E
Mid เนี่ยย่อมาจาก Medium ก็คือตัวกลาง
แต่ ใช่ก็คือมาจากก็คือตัว E นั่นแหละ
ๆมาแทนตัว E ตัวบนสุด
High
High เนี่ยก็คือตัวสูงสุดมาแทนเกรดรุ่น
I ก็คือ G ตัว G
ตัว G Good
ใช่
ใช่ไหม เรามาดูกันว่า แต่ละประเภทแต่ละรุ่นรถเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ใช่เราต้องขอดูสคริปต์เพราะว่ามันเยอะ
รายละเอียดมันเยอะนะคุณโอครับแล้วตัวเตี้ยเนี่ยในรุ่น Smart Cab กับ4ประตูเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ที่เปลี่ยนไปเลยนะคุณเหลืองเมื่อก่อนเนี่ยตัวทั้ง cab ทั้ง4ประตูมันจะมี auto ใช่ไหมก็คือเป็น J auto
อยู่ในเกรด J
ใช่แต่ตอนนี้ตัว
นะครับ
auto ในเกรด J เนี่ยยกเลิกหมดทั้ง cab ทั้ง4ประตูเลย
ครับ
จะไปอยู่ในตัว E
ตัว E
ที่เรียกว่า Mid อ่ะ
อ๋อถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่า Mid
ใช่ก็คือยังเหมือนเดิมก็จะมี NT กับ Mid 2ตัวแต่ว่าในตัวเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะอยู่ในรุ่น NT อย่างเดียว
ก็แปลว่าตัวใหม่เนี่ย เปลี่ยนจาก J กับ E เป็น
NT กับ Mid ใช่
Entry กับ Mid แต่ G Auto จะอยู่ในรุ่น Mid โอเคค่รับประมาณนี้
ก็จะไปอยู่ใน Mid ใช เรามาตัวสูงเลยดีกว่านะคุณเหลือง
นะฮะ ตัวสูงครับ
ตัวสูงหน้าที่คุณเหลืองแล้วแหละ
ตัวสูงครับโอเค
เพราะว่าคุณเหลืองดูตัวสูงมาก
ไม่ใช่ละ
<laughs> ตัวสูงเลย
แหม คุณโอตัวสูงเหลือเกิน
นี่โอถึงต้องรีวิวตัวเตี้ยนี่ไง
โอเค
ตัวสูง
ทีนี้มาดูตัวสูงกันครับตัวสูงเนี่ยแบ่งเป็น Prerunner กับ 4 Wheel แล้วกันนะครับเราจะพูดถึงตัว Prerunner ก่อนนะครับตัว Prerunner เนี่ย
ตัวแคป
เป็น เอา cab ก่อนเนาะอ่ะตัว Prerunner
ตัว Prerunner Cab
Smart Cab ก่อนนะครับ ง่ายๆเลยครับก็คือจะยกเลิกรุ่น E ธรรมดา
อ๋อ ก็คือที่มันต่างจาก E พัท
คือรุ่น E ธรรมดาเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่ใช่โปรเจคเตอร์
อ๋อเอาแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็ไม่มี daylight
อืม
เป็นไฟหน้าธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ไฟตัวเนี้ย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล่น CD MP3
อืม
ซึ่งความนิยมจะน้อยกว่ารุ่นพวกนี้รุ่นที่ไฟหน้าเปลี่ยนแล้วหน้าจอ
ใช่
DVD พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วย
ใช่เครื่อง
มันเลยทำให้ตัว E ธรรมดาเนี่ย
เลย
ขายน้อย
drop
เขาก็เลยยกเลิกตัว E ธรรมดาไปครับ
เออ
อันนี้หายไปหนึ่งรุ่นแล้ว
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ รุ่นอื่นๆยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนจาก
อ๋อ
J E G เป็น Entry Mid High นะครับผมแล้วก็ในรุ่น
Mid High
Rocco เนี่ย
แล้วโค cab
Cab นะครับ
อ่า
จะมีแค่เครื่อง 2004 ออโต้เท่านั้นไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้ว Rocco นะครับใน Smart Cab ตัวยกสูงขับ 2เนี่ยจะมีแค่เกียร์
อืม อืม ออโต้อย่างเดียว
ออโต้อย่างเดียวใน Smart Cab ยกสูงขับ2นะครับแล้วมีแค่เครื่อง
อืม
2004 ด้วย
Prerunner 4ประตู
ต่อไป Prerunner 4ประตูขับ 2 ยกสูงนะ
อ่า
ตัวนี้เหมือนกันครับก็คือเกรด E ธรรมดาเนี่ย E England ธรรมดาเนี่ยยอดขายน้อย
ยกเลิก อ่า
เขาก็เลยยกเลิกนะครับ
เลิก
ไปทำ E Plus อย่างเดียวซึ่งตอนนี้นะครับ
อ๋อ
นอกจากยกเลิกตัว E แล้วนะในรุ่น 4 ประตูยกสูงขับ
อ่าอ่า
2 นะ และยังมีการยกเลิก Rocco 2004 เกียร์ธรรมดาด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีการยกเลิก 2.8 Rocco เกียร์ออโต้ตัวท็อปด้วยเพราะว่าราคามันสูง
เท่ากับว่า Rocco ทั้ง cab ทั้ง4ประตู Prerunner เนี่ยจะมีแค่
ครับ
2.4 เกียร์ออโต้เท่านั้นใช่ไหมพี่
ถูกต้องต่อไปนี้นะครับ Rocco ในรุ่น Prerunner นะครับขับ 2 จะเป็น
อืม
Smart Cab 4ประตูเนี่ยมีแค่
รุ่น
2.4 ออโต้เท่านั้น
ออโต้เท่านั้นก็คือรุ่นเดียว
ใช่มีรุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวเลย
Rocco นะครับ ส่วนในรุ่น 4 ประตูเนี่ยเหมือนเดิมครับเราเปลี่ยนจาก JEG เป็น Entry Mid High เหมือนเดิมนะครับผม
Mid High อืม
โอเคครับอ่ะ
โอเคมา four wheel ดีกว่า
ต่อไปครับ
four wheel เลย
ต่อไปเป็น 4 wheel เอาไหมคุณโอเอาไหม
ไม่คุณเหรียญพูดเลย
ง่ายนะ
โทรศัพท์ปิดแล้ว
อ้าวใช่ไหม อ่ะทีนี้มาดูใน 4 wheel นะครับ 4 wheel เนี่ยเอา Smart Cab ก่อนนะครับ Smart Cab 4 wheel เนี่ย เราจะยกเลิกตัว Smart Cab Rocco 2.8 เกียร์ธรรมดา
อืม
นะครับ
เท่ากับว่าคือ 2.8 Rocco จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว ใช่ไหม
มีครับเขายกเลิกเกียร์ธรรมดาก็จริงแต่ไปผลิตเกียร์ออโต้แทน
อ๋อแต่อีกอันอีกข้อมูลหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ใช่ 4 wheel 2.8 จะไม่มี
ครับ ถ้าไม่ใช่ 4 wheel 2.8
จะไม่มี ถูกแล้ว
จะไม่มีใช่
ส่วนถ้าเป็น 4 wheel ปุ๊บ 2.8 จะมีแต่จะเป็นเกียร์ออโต้
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
คือถ้าจะซื้อ Rocco เครื่อง 2.8 เนี่ยต้องซื้อในรุ่น 4 wheel เท่านั้น
คือ 4 wheel เท่านั้น
นะครับ
แล้วก็ต้องไปแล้วคือเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ต้องมีเกียร์ออโต้ด้วยนะ
อันนี้คือมีทั้งสี่ประตูทั้ง cab เลยป่ะคุณเหรียญ
ทั้ง 4 ประตูทั้ง cab เลย
อ๋อ
นะครับส่วนรุ่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะของเดิมเนี่ย Smart Cab มันจะมี 2.4 E Plus ใช่ไหมตัวใหม่ก็จะเป็น
อืม
2.4 Mid
อ่า
ยังมีอยู่ แล้วก็ตัวเดิม 2.8 G Good นะครับ 4 Wheel Smart Cab เนี่ย
ก็ยังมีอยู่
ตัวใหม่จะกลายเป็น 2.8 High ก็ยังมีอยู่ 4 Wheel นะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งครับ Rocco เกียร์ธรรมดา 2.8 เปลี่ยนเป็น Rocco เกียร์ออโต้ 2.8 นั่นเองในรุ่น Smart Cab 4 Wheel
อ่ะแล้ว
นะครับ อ่ะต่อไป 4 ประตู 4 Wheel
สี่ประตู ประตู four wheel เป็นไงคุณเหลือง
นะครับ 4 ประตู 4 Wheel นะครับต้องแจ้งว่าทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
ก็คือ Rocco ก็ยังมีเหรอ
ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยในรุ่น 4 ประตู 4 Wheel นะฮะแค่เปลี่ยนจาก E กับ G นะครับเป็น Mid กับ High แค่นั้นเอง
แล้ว Rocco คุณเหลือง
Rocco ก็ยังมีปกติเพราะว่าตัว 4 ประตู Rocco เนี่ยปกติในรุ่น 4 Wheel นะครับมันจะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วไม่มีเกียร์ธรรมดา
อ๋อคือเหมือนเดิมก็คือเทียบได้ว่า Rocco มีแต่เกียร์ออโต้ว่างั้นแหละ
ถ้าเป็น 4 ประตู 4 Wheel เนี่ย Rocco จะมีแต่เกียร์ออโต้ครับสรุป
แล้วก็ต้องเป็น 2.8 ด้วย
ใช่สรุปคือในรุ่น 4 ประตู 4 Wheel เนี่ย รุ่นทุกอย่างมีเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนจากตัวอักษรครับตัว E กับ G เนี่ยเปลี่ยนเป็น medium กับ High แค่นั้นเองครับ
G กับ E
ใช่
ใช่
ประมาณนี้ครับจบแล้ว
จบแล้วมีแค่นี้แหละ
นะครับอ่ะ
ที่เราจะมาแจ้งเนาะเป็นรายละเอียดคร่าวๆ
วันนี้คุณโอกับผมเนี่ยจะมาแจ้งข้อมูลแค่นี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คุณเหลียงวันนี้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เราจะมาบอกว่าตอนนี้เราเปิดรับจองแล้วแต่ลูกค้าถามว่าเอาแล้วราคาเท่าไหร่อ๋อเรายังไม่ทราบเหมือนกัน
ครับผม ครับ
แต่โอคิดว่ามันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะราคา
คือต้องแจ้งแต่ว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นแน่นอนนะครับแต่
แต่คงไม่เยอะ
ปรับคงไม่เยอะนะครับผมทีเนี้ยลูกค้าจองได้เลยเพราะว่าราคาใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะครับ
ใช่
ที่ ติดปัญหานิดนึงคือเรื่องของเงื่อนไขโปรโมชั่นอันนี้ต้องแจ้งก่อน
ใช่ส่วน เงื่อนไขโปรโมชั่นส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มากเท่าตัวเก่าแบบนี้เนาะ
อย่าใช้คำว่าไม่ได้มากเข้าฮะใช้คำว่าต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับคือถ้าเปิดตัวเดือนแรกเนี่ย
<laughs> ใช่
ประกันอาจจะยังไม่แถมด้วยซ้ำนะครับเอาแค่มีฟิล์มพยางกับป้าย liner นี่ก็เก่งแล้วนะครับ
มันก็เป็นทุกแบรนด์นะคุณเหลียงที่แบบว่าเปิดตัวแรกๆก็จะไม่ค่อยมีอะไร
ถูกต้องหรืออย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ประกันภัยอย่างนี้ก็ได้เอา
ก็ลอง
ถ้าจองกับเราเนี่ยซื้อผ่อนแล้วกันเดี๋ยวแถมประกันภัยให้ดีไหม
แต่ว่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามองว่าเอ้ยมันต้องรออีกหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครอยากเป็นคิวแรกของประเทศไทย ขับคนแรกในซอยในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจองเข้ามาได้เลยแล้วก็รับจอง
เขาเรียกว่าถ้าอยากเท่ก่อนนะฮะต้องจองก่อนนะ
ใช่
อยากเท่ก่อนอยากขับก่อนจองก่อนเลยครับเงื่อนไขตามประกาศราคาตามประกาศจองได้เลยครับตอนนี้ประกาศอีกทีย้ำตอนนี้เรารับจองรีโวตัวใหม่แล้ว
ตอนนี้เรารับจองรีโว่ตัวใหม่แล้ว ยังไงเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปอัปเดตอะไรเงี้ยลูกค้าหรือท่านผู้ชมเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนเข้าไปในคลิปตรงนั้นนะครับโอจะเป็นโอโตโยต้าพาเพลินแล้วก็ของตากล้องเนี่ยก็จะเป็นโตโยต้าออนแอร์ครับส่วนของคุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับรอชมของดี
รอชมของดี
EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ